มื้อนี้บ่คันได้เลิกอีหยังเจ้า
มื้อนี้เลิกงานแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวเด้
ว่าไป เลิกงานแล้ว
อแบบที่นี่
หมู่ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเออ
หมู่ก็มากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่นี่
เออ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่หนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
สายมาบัดนี้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อค่ะที่ร้านนำโชคชนายนแบก number 3ขอเชิญทุกท่านเข้าชมการกินก๋วยเตี๋ยว
เออนี่ละมา
อยู่ที่ร้านนำโชคนี่หมู่คุณมายาม
สายมัน มาสายใส่ก๋วยเตี๋ยวบัดนี้
นี่ก๋วยเตี๋ยว
โต๊ะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โต๊ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออโต๊ะก๋วยเตี๋ยวโอ้ยอร่อยมากๆค่ะได้ประหยัดแล้ว
อันนี้โต๊ะก๋วยเตี๋ยว อร่อย ใจ
ซื้ออุปกรณ์มากินโอ้ยหมูมากินน้ำ
ก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมูมากินน้ำ
สองสามหมู โอ้เผ็ดเลย
แม่มานี่ก็มากินน้ำแม่มานี่คนสวย
เออ เออ
น้อง
น้องฟ้า
ฟ้า น้องฟ้าคนสวยมันคือมืดแต่
เออโอ้เผ็ดเผ็ด แล้วก็มีเพลงเก่าๆให้ฟัง
ก็มีเพลงเก่าๆให้ฟังพร้อมค่ะ
อย่ามาใส่เพลงน้ำ
นี่เพล
เพลงสายันสัญญา
งสายันสัญญา
อย่ามาใส่เพลงเก่าๆน้ำ
เพลงเก่าๆก็มี
คือฮอดบ้านเฮ็ดแห้งเด้ว่าซั่นว่าไปก็
กินก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อที่ร้านนวด แล้วก็เบียร์ของอีหยังก็
ของ
เบียร์ของเยอรมันเยอรมัน
เอติงอ่ะ
ของเอสเตงาพะนะ
โอ้เผ็ด
โอ้ยเพลงกับมวลคักถึกใจคุณยายมานี่
ถึกใจยายนกถึกใจยายมานี่
แซ่บบ่ยายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดขึ้นมาข้าวเดียวบ่ได้ น้ำบ่ได้อัน
ใช้น้ำตาลครับ
ต้มดน บ่ได้ต้มดนแต่ก็แซ่บอยู่ค่ะ นี่แหละจ้าบรรยากาศตอนเย็นของ
ตอนเลิกงาน
ตอนเลิกงาน
ร้อน
บรรยากาศตอนเลิกงานที่ร้านนำโชคร้านนวดนำโชคค่ะ ฟังเพลงไปน้ำกินก๋วยเตี๋ยวไปน้ำ ผักกัดปลูกเองเดี๋ยวเอาผักให้เบิ่ง
จะลากระซื้อซื้อสัตว์ขาดตะข่าดก็ไม่คืนค
นี ผัก ยายนกเอามาจากสวนอย่างดีเลยค่ะนี่ผัก
ม บีโอ
BO อย่างดีอย่างงาม
ไม่มีปุ๋ยไม่มียา
อยู่ที่นี่
ตอนนี้เวลา3 ทุ่มแล้วมืดแล้วจ้าตอนนี้
ปลูกเอง
มืดแล้วจ้าแต่ว่าก็กินน้ำกันม่วนๆตอนเลิกงาน
ไปตักลูกชิ้น
ก็คือทอดบ้านคือกันเพราะว่า
กินก๋วยเตี๋ยวกับกินฮอดบ้านเฮาเนาะ
จะกลับก็ยาก เออ
สิกลับได้ว่ามื้อนี้ถีบจักรยานได้ว่ามื้อนี้
มื้อนี้ถีบจักรยานได้อยู่ดอก
ที่บ่ได้ก็ล็อกไว้นี่ก็ขี่แตัสมบานเมียบ้าน
บ่เมา แซ่บบ่น้องฟ้าแซ่บบ่
แซ่บแซ่บโอ้เผ็ดคักถึกใจคักเผ็ดเผ็ด
โอ้แซ่บหลายเอาน้ำใส่อีกบ่ฟ้า
แมว
เอาเส้นอีกบ่
เอา
บอกฝากหายายนะ
ฮะ
อีแม่
อีแม่ว่าติโอ้ยก๋วยเตี๋ยว
ฝากหายายหยัง
คุณยาย
ยายอยู่บ้าน
มากิน
ยายหยัง
คุณยาย
ก๋วยเตี๋ยว
ยายหยัง
ห่วยจะไปบอกชื่อปะนั่น
เอา
ก็บ่บอกชื่อละอีแม่
แม่หลานลูกได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองนอกเด้อบ่มีอันนั้น
กินเพราะอดเพราะอยากหรอกอีแม่เอ้ยบ่ว่า
เออ
เออนั่นล่ะก็เว้าไปตัว
อ้วน
บ่ได้อด
ว่า
โอ้
บ่ได้อยากดอก
เออจะบ่ต้องห่วง
ต้องไปห่วง
บ่ต้องเป็นห่วงอาหารการกินเพียบอยู่เมืองเยอรมันแต่ทำกินเองนะคะ
จ้า
ไม่มีใครทำให้กินนะคะ
จากตะขาดก็ให้คืนค
ทั้งกินทั้งร้องเพลงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ม โอ้โอ้น้องเอ๋
พูดนะ
ยตามเคย
เมาแล้ว
ทั้งกินก๋วยเตี๋ยวทั้งร้องเพลงพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่
แมงบ้านมันหยังเนี่ย
แมงวันมากินน้ำ
แม่กำบีมาจากสวนย่านกกันลาเราเอาผู้เม่นมาหลาย
จ้า
โอ้
อยู่เมืองนอกบ่มีไผบ่มีร้านก๋วยเตี๋ยวดอกจ้าพี่น้องอยากกินเฮ็ดกินเองเอา
โอ้คนดีก็ไม่เมตตา
เลิกงานก็ต้มก๋วยเตี๋ยวสู้กันกิน
บ้านเฮา อยากกินก็ไปซื้อข้าวเดียวแต่ว่าที่
พี่แซ่บนะแต่ว่าเผ็ดคักขนาดเผ็ดคักขนาด
เมืองเยอรมันนี่
อยู่นี่ต้มกินเองค่ะ
ต้มกินเองแซ่บเองกินเองค่ะ
แซ่บพร้อม
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆ
โลกหนอทำไมถึงเป็นเช่นนี
คน้น่ะ
เนี่ยล้ม
โอ้ยม่วนเด้เพลงกินฮอดบ้านเด้กินฮอดตอน
โลดเนาะ
อันไปเลี้ยงควายอยู่ทงเนาะเฮ้ยเนาะ
อย่างคุ้ย
ไปเลี้ยงควายอยู่ทง
ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงนา เพลงนี้กำลังสิเป็นเด็กน้อย13 ปี
กำลัง
กำลังมักเบาดิ
กำลังมักบ่าวอยู่
บ้านไหนมัก
บ่ทันได้มักติ
เพลงนี้บ้านมักปานใด
เฮาอายุ14เฮาก็มักบ่าวแล้วเด้
โอ้ย ก็บ่ไหวละเนาะ
เอา
<laughs> ซ้ำนี่กูกำลังละลื่นละล่าอยู่
14 14 14มักบ่าวแล้วบ่าวอันนั้นแต่ว่ามักกัน
มึงกับผีบ้า
บ้านเฮาเนาะ มักกับบ้านเฮาก็แนมแต่กันเขาบ่ให้ใกล้กัน
14 เสียความบริสุทธิ์สุดละไป
ฮะ
เสียละไปบริสุทธิ์
14สิเสียจังใดก็ยังว่ามักซื่อๆ
ไม่ใช่อ่อนไปทั่วไปเทียบเนาะ
พี่นั่น30กว่าจังเสียความบริสุทธิ์
พี่ 30กว่าติ
โอ้ย อันนี้19เกือบจะ20นะคะ
หนู
เสียความบริสุทธิ์แต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย
กับ แต่งงาน กับผู้บ่าวร้อยเอ็ดอายุ 10
อยู่เมืองไทยบ่ทันได้เสียความบริสุทธิ์
อายุ20อายุ20อายุ 20
การ
จังได้ผัว
มองดูเดือน
แต่ว่าผู้มักบ่ได้ผู้มักบ่ได้
เลื่อนอยู่
ฟัง
35
บนเวหา
เส ฟังเพลงสายันล่ะคิดฮอดผู้บ่าวเก่า
กายดวงหน้า
เออ
<laughs> ไม่เห็นว่าคือความแล้วเนาะ ส่งไปยะหวานในคนเบิ่งได้ด้วยอีหานกูเอิ้นมันมานกับบ่มาอี
ยายอ่อนยายอ่อนเอ้ย
<laughs>
เจ้าบ่มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูข่อย
จิ้ม
หมูข่อยกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บยายอ่อน
เจ้าก็ เจ้าก็ขี้ร้ายซ้ำนั่นน่ะก็จบ
เออ ยายอ่อนลานนวลลานหน้า
หรือวัน เกิดเราก็เฮ็ดทุกสิ่ง
มื้อนี้4 ทุ่มแล้วมันก็เลยมืดจักหน่อยพี่น้องจ๋า ค่ะ คลิปนี้ขอจบ
มีแดด มีแดดอีกประมาณอาทิตย์หนึงอะหมดแล้วก็หนาวหัวผ้าบานนี่ใส่เสื้อแจ็คเก็ต ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อโปโลว่า
หมด
ตอนนี้
ตอนนี้ใส่เสื้อ
เขาเปิดโอกาสให้แค่1 อาทิตย์นะคะ
เออ
ก็เลยมาจัดกันนิดๆหน่อยๆ
แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
เออ
เดี๋ยวเอาไฟไปติดให้ด้วยนะ
มีเพลงไอ้สายันสัญญาโอ้ยตอนนั้นมักแห้งหลายตอนนี้ตายที่จากกันแล้วเฮ็ดจั่งใดข่อยสิบ่ตายนำก้นเลาบ่น้อ
มากอง อย่าเฝ้าตาย
ข่อยคือแต่ว่าข่อยกินข้าว
อย่าเฝ้าตายอย่าเฝ้าตายว่ามีผู้นวดซอย
ข่อยก็กินข้าวแซ่บแต่น้อเนาะ
มื้อนั้นเปิดเพลงเต้นนะเด้อยายที่สิเต้นเด้อ
ข่อยสิให้พ่อใหญ่เอาตู้ไปเปิดตามตามตามเฮาว่า
ข่อยสิเฮ็ดวิดีโอให้หมู่เบิ่ง
อ่าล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 าเจ้าก็เป็นผู้สาย
ข่อยสิเป็นเฮ็ดวิดีโอให้หมู่เบิ่งวันเกิดยายนกมื้ออาทิตย์หน้า
เออ เออ ข่อยอยากเต้นอยู่เด้อยาย
สิไปเจอกันอยู่ร้านนวด
อันอังคารนี่เฒ่า
เอออยู่ร้านไหนอยู่สวนยายนกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
คันวันที่วันเสาร์ก็สิประมาณว่าอยู่เบาเฮาเพราะว่าถ่ายชะดา
จ้ะ
อืม เฮาไปกินกันมื้อวันอังคารวัน
นี่จะดังมาวันที่เท่าไหร่
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
จ้าก็สั่นก็เอาลูกชิ้นไปจักลูกตะก้อนนะคะเด้อ
เออ เอากินคำใหญ่ๆให้หมู่เบิ่งแหน่
ห้ามห้าม
ค่ะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นย่างแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวจากร้าน อัน
นำโชค
ร้านนั้นเกิ้งน้อยค่ะ
ร้านเกิ้งน้อยพุ่นนะขอบคุณค่ะ
กลุ่มพม่าปีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเพลงนี้คือม่วนเด็กคือบ่ฟังอยากไปให้พ้นคน
ส่ง คนเลย
ใจดำน่ะนะ
คนเลย ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ โชคดีจงได้แก่ FC ทุกผู้ทุกคนเด้
สุดนี้มีแต่เพลงม่วนๆ
อถูกหวยเลยเบอร์ทุกผู้ทุกคนเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดด้วยนะคะ
เป่าอีกฟ้าไป
คุณยายมณีด้วย ไอ้น้องฟ้าด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย